สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 29 นะฮะ วันของเงินพระจันทร์วันอมวสี หรือวัน Copy Days นะครับใครที่ในช่วงวันนี้นะฮะ คิดอ่านประการใดต้องระมัดระวังนะครับเป็นพิเศษ ทำเรื่องดีๆ มาเจอ Copy ลักษณะของสิ่งดีๆในวันนี้นะครับ บวกไป1ปี ทำเรื่อง วุ่นวายนะฮะมันก็จะมีเหตุวุ่นวาย เหมือนกับวันนี้นะฮะในสิ่งที่ทำไปอีก1เดือน1เดือนไม่ใช่1ปีนะ1เดือนนะฮะโอ้โห1ปีมันนานเกินนะฮะ1เดือนครับ ก็เนี่ยฮะสมมติว่าวันนี้ป่วยไข้ไม่สบายนะฮะ หรือทะเลาะกับแฟนนะฮะมีปัญหาอะไรกับใครนะฮะ กลายไปวันนี้มันก็จะวุ่นวายวุ่นวือหรือมีปัญหานะครับ ไปอีก1เดือนนะฮะนะ หรือแม้แต่ถ้าใครที่วันนี้เงินเข้านะฮะหรือหมุนเงินหรือใช้เงินได้นะฮะ ก็จะมีเงินได้ใช้นะฮะเป็นระยะหรือเงินฟุกๆเข้ามาเงินพิเศษเข้ามา ไปอีก1เดือนนะครับมันก็ชื่นใจถูกไหมฮะ ฉะนั้นนะครับ ในวันนี้ พยายามทำเรื่องดีๆนะครับหรือว่าอย่างน้อย ก็เลี่ยงอารมณ์หงุดหงิด ระวังการทะเลาะเบาะแว้ง หรือใครที่มาชวนทะเลาะหรือว่าทำให้เราอารมณ์เสียนะฮะอย่าติดกับนะฮะอย่าติดกับเพราะว่ามันจะมีเหตุให้เราเจอเรื่องร้ายๆเรื่องไม่ดีนะครับ ไปอีก1เดือนเต็มๆนั่นเองนะฮะ นึกออกไหมฮะนี่คือสิ่งที่เตือนอย่างแรกก่อนนะฮะ วันนี้เรื่องงามยามดีโดยทั่วไปนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่ โดดเด่นนะฮะ แต่ถ้าใครที่จะไหว้พระสวดมนต์ขอพรนะครับอย่างน้อยเป็นวันจันทร์ดับวันอมวสีนะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานดีๆแล้วกันเนาะเป็นวันแรงนะฮะจริงๆวันแรงๆเนี่ย เขาส่วนใหญ่เขากลัวถ้าทำอะไรผิดผิดถูกๆเดี๋ยวมันจะแย่ เขาก็เลยไม่ค่อยให้มีเขาไม่ค่อยให้เลิกนะฮะโดยทั่วไปนะครับ วันแรงวันอะไรพวกนี้นะฮะแต่บางคนเขาก็ใช้นะฮะยุคปัจจุบันเขาเห็นว่าอย่างน้อยถ้าทำดีๆพิธีกรรมดีๆพิธีกรรมดีๆหรือการอธิษฐานจิตดีๆจิตบริสุทธิ์ดีๆก็สามารถสร้างประโยชน์ได้นะฮะ วันนี้จริงๆก็เหมาะกับการ ไหว้พระสวดมนต์ขอพรนะฮะ อธิษฐานจิตนะครับหรือนั่งสมาธิภาวนานั่งกรรมฐานอะไรก็ว่ามานะครับเรียกว่าถ้าเป็นไปได้ทำอะไรดีๆให้กับ กายเราใจเราจิตวิญญาณของเรานะฮะหรือสร้างบุญกุศลของเรานะฮะ มันก็จะดีเป็นพิเศษถูกไหมฮะ เราก็ดูว่าอะไรที่เป็นโซนดีๆนะฮะกิจกรรมพฤติกรรม คำพูดหรือการสะสมสร้างกุศลผลบุญอะไรเงี้ย ทำเหล่านี้ได้นะครับบางคนไปทำบุญก็ได้นะฮะ เราสะดวกทำบุญกับเด็กกับสัตว์เลี้ยงกับอะไรก็ทำตามที่เราถนัดไปได้นะครับโอเคนะฮะ ต่อมาครับเรื่องของ เลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษฮะคือเลข3นะฮะ เลขต่อมาคือเลข7นะฮะเลขต่อมาคือเลข1นะครับเลขสุดท้ายคือเลข0นะฮะโอ้นี่เลขแบบแรงๆให้นะฮะ1ก็ดาวบาปเคราะห์7ก็ดาวบาปเคราะห์ดาวอังคารก็โอ้โหนี่แรงๆนะฮะเลข0มันตัวยูอีกนะครับวันนี้วันแรงนะครับส่วนเลขที่เลี่ยงๆนะฮะคือเลข4นะฮะ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีม่วงนะครับสีต่อมาคือสีแดงนะฮะสีต่อมาคือสีเหลืองนะครับและสีสุดท้ายที่ใช้ดีพิเศษคือสีชมพูนะฮะ ส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆหรือไม่ค่อยใช้ คือสีเขียวนะครับ แล้วก็เรื่องของซ้ายขวานะฮะวันนี้เลือกขวาบนนะครับนี่ขวาบนนะฮะโอเคนะครับนำไปใช้ได้นะ เราพูดถึงอมาวสีนะฮะเพื่อนๆครับ ในช่วง วันนี้นะฮะ บางคนสิ่งที่ไม่รู้ตัวนะฮะคืออะไรไหม เหมือนกับว่าสถิติตามหลักนะฮะพระจันทร์นะฮะว่าส่องอยู่ก็เรียกว่าอยู่ในมุมแบบนี้มักจะกระตุ้นให้เราอารมณ์เปลี่ยวนะครับ มันก็จะทำอะไรที่แบบ สร้างกิเลสหรือเกิดกิเลสแก่ตัวเองนะฮะมันก็จะกลายเป็นว่าวันนี้เหมาะกับการไม่ได้เหมาะนะแต่ว่ามักจะทำผิดหรือว่าทำเรื่องที่ไม่ค่อยถูกไม่ค่อยควรกันเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนี่คือเรื่องแรกที่ต้องดูพิเศษนะฮะช่วงนี้ระวังอารมณ์กายวาจาใจ หรือง่ายๆคือช่วงนี้เลี่ยงการใช้อารมณ์นะครับหรือคำพูดคำจาที่แรงๆนะครับวันแรงเลี่ยง อารมณ์โซนลบนะฮะสร้างอารมณ์โซนบวกนะฮะอารมณ์โซนลบทั้งหลายนะครับมันเหมือนกับหยินหยางนะครับมีขาวมีดำแปลว่าช่วงนี้ อะไรที่มันดำๆอะไรที่มันเป็นกิเลสมันจะก่อเกิดแรงแล้วก็ใช้ด้านสายขาวสายบวกนะฮะจะดีเป็นพิเศษนะฮะจริงๆช่วงนี้ระวังอย่างคือพวกกลางค่ำกลางคืนนะ เป็นวันที่เหมือนกับว่ากลางค่ำกลางคืนมีเหตุปัจจัยให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายหรือทะเลาะเบาะแว้งได้ง่ายหรือบางทีนะ มีเหตุให้เกิดการล่วงละเมิดนะฮะเรื่องของร่างกายได้ง่ายนะฮะ ฉะนั้นใครที่ เที่ยวกลางค่ำกลางคืนนะฮะในวันนี้นะคุณผู้หญิงหรือ สาวๆนะครับ สาวเล็กสาวน้อยสาวใหญ่นะฮะหรืออะไรก็ตามนะ save ตัวเองนะฮะ ระวังดีๆนะครับ มีเหตุปัจจัยให้เกิดสิ่งที่ไม่โอเคนะครับได้นะนี่ต้องระวังนะฮะ อะไรภัยเกี่ยวกับทางเพศนะครับระวังดีๆฮะภัยทาง ขโมยขโจรนะครับดาวศุกร์เขาก็ โดนเล่นงานช่วงที่โคจรวิปริตนะฮะฉะนั้นภัยเกี่ยวข้องกับทางเพศทางทรัพย์สิน ถูกหลอกถูกโกงของหายถูกขโมยนะครับเนี่ยต้องระวังนะฮะ จะจอดรถจะทำอะไรก็ตามช่วงนี้ safe ดีๆนะฮะเพราะว่าเหตุปัจจัยที่เกี่ยวกับเรื่องของภัย ทางเงินทรัพย์สินร่างกายอารมณ์ มันมารัวๆนะครับในช่วงวันนี้นะฮะนี่แหละ เรารู้ดวงล่วงหน้าสบายนะครับเหมือนกับ เราเห็นแผนที่ถนนนะ กลางคืนนะเราก็ได้รู้ว่าโอเคมีหลุมมีบ่อ เราก็เลี่ยงถูกไหมไม่ใช่รู้ดวงก็ปล่อยอารมณ์ปล่อยจอยตาม สิ่งที่ต้องเจอนะฮะมันก็จะเจอ เรื่องวุ่นวุ่นยุ่งยุ่งคนกวนประสาทคนยั่วยุอารมณ์ คนทำให้เราอารมณ์เสีย คนปั่นประสาทเราคนทำให้เราเดือดร้อนหรือคนทำให้เรารู้สึกไม่พอใจนะฮะมันจะเล่นกับอารมณ์มาเยอะนะครับ แล้วก็เล่นกับสุขภาพร่างกายระวังป่วยให้ไม่สบาย ระวังภัยเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับ ขับรถดีๆนะฮะขับรถระวังนะฮะ มันจะมีอะไรที่แบบบังตาเราได้นะครับในช่วงนี้ฮะ บางคนนะในช่วงแบบวันแรงๆนะฮะเขาสมัยก่อนเขาจะไม่ค่อยออกนอกบ้านนะฮะจริงๆเพราะอะไรไหมสมัยก่อนไม่มีไฟนะฮะ วันจันทร์ดับเขาก็กลัวว่าภัยต่างๆมันจะเกิดเพราะว่ามันมืดมองไม่เห็นเขาก็เลยพยากรณ์แล้วก็ทายไว้ว่า ช่วงหลังพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ก็ระวังภัยเยอะหน่อยเพราะว่ามันมองทางมองอะไรไม่ค่อยเห็นขโมยกระโจร สัตว์มีพิษอะไรเงี้ยฮะแล้วบางทีมันไปกระตุ้น เมื่อ ฟ้ามันไม่ค่อยสว่างสดใสนะฮะเขาก็กลัวภัยทางเพศนะครับเห็นไหมมันมีที่มาที่ไปนะฮะแต่เรารู้ดวงล่วงหน้านี่คือเรื่อง safe นะฮะ แล้วก็เรื่องดีๆก็มีนะฮะนี่ผมทำคลิปนี้ลองเข้าดูคลิปได้มันจะเป็น เรื่องที่โฟกัสเรื่องโชคลาภนะครับ ในดี มีระวังในระวังก็มีเรื่องดีๆเช่นกันนะครับก็คือหลักๆใหญ่ๆคลิปนี้ มันจะเน้นเรื่องโชคลาภนะครับ มันมีดวงเด่นเรื่องของการทำอะไรในวันนี้นะครับแล้วมันไปกระตุ้น เรื่องโชคลาภเรื่องเงินทองเรื่องความสำเร็จนะฮะในระยะเวลาต่อมาได้ฉะนั้น มันก็ดีเสียเหมาะนะฮะ กับการที่รู้โอเคนะฮะทำอะไรดีบ้างในวันนี้ แล้วก็โฟกัสเรื่องเงินเรื่องโชคลาภอย่างไร ให้มันมี แรงกระเพื่อมหรือ ผลกระทบมาถึงเรานะฮะฉะนั้นถ้าดูโดยรวมนะฮะจังหวะดาวเมื่อมันเด่นแบบนี้เราก็เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญในคลิปนี้นั่นเองนะฮะโอเคนะครับ เนี่ยผมก็ห่วงนะฮะ 2-3 วันนี้นะฮะก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่ากลุ่มดาวมันโคจรอยู่ในตำแหน่งวินาศ มันจะมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ง่าย มันจะมีเรื่องหรือภัยที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้นหรือมันจะมีเหตุดีๆก็มีนะฮะเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องเงินเรื่องอะไรโอ้โหโชคอะไรก็มี แล้วก็ด้านลบก็คือระวังเรื่องที่ เราไม่เคยคาดการไว้นะฮะเรื่องร้ายๆเรื่องอะไรมันก็มีนะฮะมันจะมาพร้อมๆกันเลยนะครับฉะนั้นโชคลาภก็มี แต่ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ระวังภัยต่างๆเกิดขึ้นกับเราหรือทางอารมณ์หรือทางทรัพย์สินหรือทางร่างกายนะครับเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ ก็ไม่ธรรมดาดาวหลายดวงไปมารุมมาตุ้มในมุมวินาศของดวงเมืองนะครับโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะลองเข้าไปฟังได้นะฮะคลิปนี้น่าสนใจเหมือนกัน ก็ขอบคุณ Super Thanks ทุกวันนะฮะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชม ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาหรือได้ support การเป็น member กันนะฮะหรือการคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ตามสะดวกได้เสมอครับโชคดีฮะดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีมังกรกุมมินฮะเรื่องที่มังกรนะครับวันนี้กิจกรรมต่างๆดาวเด่นเรื่องของการเดินทางนะครับหรือการมีกิจกรรมส่วนตัวแล้วกันนะฮะเพราะว่าคำว่าเดินทางนี่บางทีหมายถึงเรื่องของงานกิจกรรมต่างๆนานาหรือภารกิจต่างๆที่ต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้เยอะนะครับเป็นพิเศษซึ่งโดยรวมไม่ได้เสียหายอะไรเพียงแต่ว่า ให้รู้ว่าระวังเรื่องเวลา ระวังเรื่องการเดินทางระวังเรื่องการเปลี่ยนแปลงสถานที่หรือเวลาต่างๆนานาหรือบางทีเป็น วันที่มีอุปสรรคแทรกด่วนเป็นระยะนะครับ มันไม่ได้เสียหายเพียงแต่ว่ามันมีเรื่องต้องแก้ไขเฉพาะหน้าเป็นพิเศษนะครับพอเห็นภาพนะฮะ ไม่ว่าจะทำงานหรือจะไม่ได้ทำนะฮะวันนี้วันหยุดของใครบางคนแต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นวันที่ดีในผลลัพธ์ของวันนะฮะบางทีต้องไปนู่นไปนี่โอ้อุปสรรคเยอะจังเคลียร์แก้สักหน่อยสิแก้ได้แก้สำเร็จจบประมาณนี้นะครับ ดวงสุขภาพร่างกาย ระวังปวดหัวตัวร้อนไม่ค่อยสบายสบายตัว save ร่างกายนะครับ ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานเชิงรุกดีเผื่อว่าตั้งใจทำอะไรส่วนตัวนะครับบางคนอาจจะไม่ใช่แบบงานประจำแต่มี เรื่องส่วนตัวที่ต้องทำนะฮะมันบางทีไม่ใช่งานโดยเป็นภาระหรือภารกิจนะฮะก็สำเร็จครับดวงเรื่องของเงินทองหมุนได้ ได้ซื้อของถูกใจใช้จ่ายโดยทั่วไปตามปกติครับไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่อาจจะซื้อของที่จำเป็น หรือให้กับคนที่รักนะคือจริงๆเป็นเรื่องที่วางแผนล่วงหน้าไว้นะฮะก็หมุนเงินได้ แล้วก็มีการได้เจอของถูกใจได้ซื้อของที่เราอยากได้มานานด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องของความรักคนที่โสดช่วงนี้ ดวงดีครับ โสดเวลาคุยกับใครคนจะรู้สึกดี ก็มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อนะฮะกับคนที่เราชอบได้นะครับฉะนั้นเรื่องความรักไม่เสียหาย เรื่องของ ระยะนี้ต้องระวังอย่างนะฮะคนที่มีคู่แฟนระวังคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับเข้ามาด้วยนะฮะคนที่รู้คนที่โสดระวังคนที่มีคู่แฟนแล้วเข้ามาแต่ความรักของคนที่มีแฟนแล้วในระยะนี้ดวงมีเกณฑ์ได้ไปไหนด้วยกันปรึกษาหารือช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะครับอย่างที่บอกว่าช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางก็อาจจะมีการนัดหมายทำกิจกรรมอะไรด้วยกันก็และแถมดวงก็เสริมนะฮะก็พอจะไหว้วานให้ช่วยได้แต่ต้องระวังนิดนึง มันมีเรื่องของคนสักคนหนึ่งนะฮะวันนี้มีเรื่องน้อยใจ ไม่ตัวเรากับแฟนเรานะฮะมีเรื่องน้อยใจนะครับ ดังนั้นก็พยายามคุยด้วยภาษาหรือความรู้สึกดีๆแล้วกันนะฮะต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับร้อนในปวดหัวเจ็บคอนะฮะระวังเป็นหวัดท่านที่อยู่ในวัยสวระวัง ป่วยไข้ไม่สบายนะฮะโรคประจำตัวนะครับท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้เป็นวันที่เด่นมีเรื่องพึ่งพาไหว้วานให้ช่วยเหลือหรืออย่างน้อย เขาจะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษนะครับจังหวะดาวเกี่ยวกับเรื่องของ เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีเข้มๆนะฮะวันนี้ใบหน้าแต่งหน้าแนวเข้มๆได้แล้วก็ร่างกายกลิ่นหอมหรือแต่งหน้าแนวธรรมชาติก็ได้นะครับกิจกรรมภารกิจสำคัญวันนี้งานคืบหน้าหรือภารกิจอื่นใดมีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อย ดวงอย่างที่บอกว่ามีการเดินทางหรือพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา มีเกณฑ์การได้คุยได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะครับฉะนั้นภาพรวม ช่วงนี้ดาวไม่เสียดาวเด่นเลยนะ มีอะไรก็ทำหวังตั้งใจก็ทำได้เต็มที่นะฮะโอเคนะครับ เรียกว่ามีความขลุกขลักเล็กน้อยแต่ภาพรวมทำอะไรได้หลากหลายอย่างในวันเดียวกันโอเคฮะต่อมาครับชาวราศี กุมนะฮะกิจกรรมต่างๆของราศีกุม วันนี้ ทำอะไรเกี่ยวข้องเงินทองดีนะฮะไม่ว่าจะรับ หรือซื้อหรือใช้นะฮะคุ้มค่าฮะแล้วก็แต่ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะ save นิดหนึ่งฮะ ค่าใช้จ่ายจุกจิกค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นฮะช่วงนี้ก็มีเข้ามารัวๆก็ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายหน่อยนะครับสุขภาพร่างกาย ปวดหัวร้อนในเจ็บคอในวัยสวครับจุกเสียนท้องลมกรดแก๊สเยอะฉะนั้น save เรื่องร่างกายนิดนะฮะ จังหวะดาววาจาเด่นเผื่อว่ามีเรื่องต้องทำต้องเคลียร์ต้องคุยต้องแก้ก็สามารถคุยทำแก้นะครับในเรื่องต่างๆนานาในช่วงวันนี้ได้ภาพรวมสิ่งต้องระวังคืออารมณ์ มันจะอารมณ์แบบ เบื่อๆเซ็งๆเหงาๆนะฮะพยายาม เติมอาหารหรือสารอาหารให้พอในร่างกายนะฮะเพราะว่ามันเหมือนกับร่างกายขาดใจมันหาย หรือบางทีมันรู้สึกแบบเหนื่อยๆล้าๆท้อๆเหมือนกับว่าร่างกายสารอาหารบางอย่างไม่พอนะฮะ ก็อาหารว่าทานอะไรที่แบบมีประโยชน์เยอะๆนะฮะจริงๆมันช่วยให้สมองโปร่งโล่งแล้วก็ร่างกายมันฟื้นแล้วใจมันมานะฮะโอเคครับ เรื่องของเงินทองช่วงนี้ไม่ต้องกลัว พอจะหมุนใช้ได้จริงๆมีข่าวดีๆเรื่องเงินนะวันนี้ผมก็เลยเน้นโฟกัสเรื่องให้โฟกัสเรื่องเงิน หรือจับจ่ายใช้สอยได้งานต่างๆวันนี้สามารถทำหรือภารกิจต่างๆ ทำได้ตามปกติเต็มที่นะฮะมีนัดหมายมีทำอะไรก็ตามโอเค ถือว่าประสบความสำเร็จในภารกิจหรือผลลัพธ์ที่ทำของวันนี้ทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะทำงานหรือไม่ทำงานต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับ ระวังอย่างหนึ่งคือป่วยไข้ไม่สบายนะครับ แล้วก็ เหมือนกับว่า อาหารทำให้ป่วยนะฮะแล้วก็ท่านนี้ไว้สวระวังโรคประจำตัวครับเบาหวานความดันไมเกรนใครที่มีโรคเหล่านี้ช่วงนี้จะปะทุหรือทำให้เราเหนื่อยท้อล้าหรือทำให้เราไม่ค่อยสบายตัวได้นะครับความรักช่วงนี้คนโสด ก็ถือว่าเป็นดวงที่ระวังคนที่มีคู่แล้วเข้ามานะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ดวงแฟนพอจะเสริมหรือช่วยในเรื่องต่างๆนานาได้ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในเรือนดาวพฤหัสเป็นดาวคู่ครองฉะนั้น แฟนพอจะให้ไอเดียหรือว่าแก้บางเรื่องหรือเป็นที่ปรึกษาบางทีเป็น คนที่อยู่ข้างๆแล้วทำให้เรา ผ่อนคลายสบายใจได้นะฮะฉะนั้นช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดคู่ครองคนรักหรือแฟนได้ดีนะครับต่อมาลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอันนี้ต้องระวังเขาป่วยเขาไม่สบายหรือมีเรื่องทำให้เราร้อนใจกังวลใจอยู่บ้างฉะนั้นช่วงนี้พยายามมีเวลาหรือดูแลคนของเราให้ใกล้ชิดนิดหนึ่งนะครับต่อมาเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีมงคลนะฮะใบหน้าสว่างสดใสให้ดูช่วงนี้ให้เน้นความสดใสสว่างเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีครับร่างกายกลิ่นหอมนะฮะ กิจกรรมภารกิจสำคัญงานมีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยหรือถ้าใครไม่ทำงานนะจะน่าจะมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางเวลาหรือแผนการบางอย่างอาจจะมีการเลื่อนเข้าเลื่อนออกเวลานะครับ ฉะนั้นอย่าไปซีเรียสวันนี้แก้ปัญหาเป็นเรื่องๆไป บางที่ไม่ไปก็ได้ไม่เป็นไรหรือบางอย่างเราตั้งใจ ว่าจะไปแล้วมันถูกเบรกก็ไม่เป็นไรนะฮะวันนี้พยายามยืดหยุ่น หน้างานว่าไงว่ากันเนี่ยฮะหน้างานไม่ให้สกัดไม่ให้เราไปก็ไม่ไป หน้างานให้เรา ไม่อยากไปแต่ก็ต้องไปก็ไปสินี่นึกออกไหมฮะเราไม่ต้องฝืนนะฮะไปปล่อยนะครับเดี๋ยวก็หมดวันแล้วนะคือถ้าเราฝืนนะวันนี้จะมีเรื่องไม่สบายใจหรือถูกขัดใจหลายเรื่องโอเคนะฮะต่อมาครับ คนราศี มีนนะฮะกิจกรรมภารกิจต่างๆครับช่วงนี้คนราศีมีนนะดาวมันเด่น คือถ้าเรามีเรื่องกังวลไม่สบายใจหรือมีอะไรที่ต้องวานให้ใครช่วยดีนะก็เรียกว่าหยิบจับขยับขยายวานให้ใครช่วยหรือดูแลแก้ปัญหาเรื่องต่างๆนานาโอเคก็ได้อย่างที่เราต้องการนะครับช่วงดาวเกี่ยวกับเรื่องของคนช่วงนี้มีคน เดือดเนื้อร้อนใจนะฮะหรือไม่สบายใจ วานให้เราช่วยคิดช่วยแก้ช่วยจัดการโอเคนะครับถ้าดูโดยรวมก็เหมือนกับว่าเป็นที่พึ่งให้กับใครบางคนที่เราสามารถช่วยได้ก็ช่วยนะครับแต่โดยรวมนะฮะวันนี้ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวราหูโคจรรวมกันนะครับ วันนี้มีกิจกรรมอะไรหลากหลายอย่างให้ต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้โดยรวมเป็นวันที่ดีนะฮะ ถ้าจะไม่ต้องซื้อหรือใช้หรือจะ ขายอะไรก็ตามวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ใช้เงินคุ้มค่านะครับแล้วก็จะมีเรื่องเดือดร้อนจะมีคนช่วยแต่ระยะนี้คนนึกถึงเราบ่อยนะฮะใครที่เดือดเนื้อร้อนใจไม่สบายใจช่วงนี้เขาจะ มาขอให้ช่วยนะฮะซึ่งเราก็สามารถ ช่วยเหลือได้ด้วยนะครับโดยรวมเรื่องเงินเรื่องงานผมไม่ค่อยห่วงนะฮะแต่ว่าถ้าสำคัญคือระยะนี้ ระวังวาจาพูดคุยคนเข้าใจผิดนั้นระวังเรื่องการพูดนะฮะมันเลยอิงมาถึงเรื่องความรักนะฮะช่วงนี้ระวังมีปัญหากับแฟน มีเรื่องไม่สบายใจโสดอยู่ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาหรือบางทีมี คนเขาแบบ หลอกลวงล่อลวงนะฮะหรือว่าต้องระวังเขาพูดคำจานะฮะอย่าไปเชื่ออะไรไวง่ายเกินนะครับสำหรับคนที่โสดนะฮะส่วนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะดาวความรักช่วงนี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบาย หรือมีเรื่องร้อนใจมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าอยากทำอะไรให้แต่ว่าทำไม่ได้มากแล้วก็ให้รู้ว่าช่วงนี้ดวงแฟนของเราเขามีปัญหาเรื่องงานหรือเรื่องเงินเรื่องอะไรที่เขารู้สึกกังวลอยู่เพราะฉะนั้นช่วงนี้เติมพลังใจเติมแรงใจให้กำลังใจเต็มที่ได้ยิ่งดีนะฮะ แล้วก็ประการต่อมานะครับ ช่วงนี้ดาวสุขภาพร่างกายระวังโรคประจำตัวนะฮะแล้วก็น้ำหนักตัวเพิ่มฉะนั้น safe เรื่องอาหารการกินนะฮะส่วนคนที่มีวัยสวนะครับระยะนี้เตือนนิดนึงว่าระวังคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะครับแล้วก็ตัวเองระวังเรื่องของความดันไมเกรนแล้วก็ ขาเข่าข้อมีปัญหานะครับโอเคเนาะ คนมีเสมหะนะครับต้อง safe ร่างกายเหมือนไม่ค่อยสบายตัวนะครับ ถ้ามีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้วันดีฮะอย่างน้อยเขาก็ช่วยเหลือหรืออย่างน้อยเขาก็มีการเติมพลังใจให้เราได้นะฮะยังพอเชื่อถือในสิ่งที่เราสอนสั่งนะครับช่วงนี้ก็สอนสั่งไปที่ปรึกษาก็ดีแล้วก็เสน่ห์ช่วงนี้เน้นเสื้อเข้มๆนะฮะใบหน้าแต่งหน้าแนวเข้มได้หรือแต่งหน้าแนวสดใสก็ได้นะฮะร่างกายกลิ่นหอมไว้นะครับกิจกรรมภารกิจดวงงานดีการแก้ปัญหาสำคัญสำเร็จ ดูมีความคืบหน้าในสิ่งที่ทำระยะนี้คนเดือดร้อนยังนึกถึงเราบ่อย หมุนเงินได้ยังทันเวลาได้ซื้อของถูกใจส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายจะเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัว แล้วก็มีการเปลี่ยนแผนระวังคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูด หรือหลงลืมช่วงนี้เป็นพิเศษนะฮะช่วงนี้ระวังวาจาการคิดพูดอ่านเขียนความจำ วันสองวันนี้นะครับมันมีอุปสรรคนะครับฉะนั้น safe ร่างกายทำอะไรต้องช้าแต่ชัวร์ช้ามันอย่างน้อยก็ได้ทบทวนสตินะครับมันจะได้ไม่หลุดนะครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะถ้าได้ฟังคืนก็นอนหลับเป็นความสุขนะครับ คิดสิ่งใดให้สำเร็จสิ่งดีๆเกิดกับทุกท่านและครอบครัวครับเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ